สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำจะมาสอนวิธีดับเครื่องค่ะ การดับเครื่องของเรามีทั้งหมด 3 รูปแบบ ขั้นตอนที่ 1 เราใช้การดับเครื่องแบบแมนนวลปกติที่ปุ่มนี้ รูปรถปุ๊บเรากดแล้วก็เลือกไปที่ ความปลอดภัยและการบำรุงรักษาค่ะ ถ้าใครจำไม่ถนัดก็นับ 1 2 3 เข้าที่ความปลอดภัยและการบำรุงรักษานะคะ จากนั้นเราเลือกที่ดับเครื่องค่ะ ก็ เลือกที่ยืนยันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 วิธีการดับเครื่องค่ะ เราเข้าไปที่โหมดตั้งค่ารถยนต์ แล้วเราออกจากตัวรถ รถมันจะล็อกให้อัตโนมัติ หลังจากนั้นเครื่องก็จะดับให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราเข้าไปที่การตั้งค่ารถยนต์ เปิดล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจอยู่ห่างจากตัวรถ ตรงนี้ต้องเป็นไฟเขียวนะคะ เนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์นี้เลย แล้วก็รถมันจะดับให้อัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวไปลองกันดูค่ะ ตอนนี้กุญแจอยู่ในมือน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวน้ำจะลองถอยดูว่า มันระยะประมาณเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวมันจะดับเครื่องให้ กุญแจอยู่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราถอยมา เนี่ยค่ะ อันเนี้ยอยู่ในระยะประมาณเท่านี้ก็คือเครื่องดับแล้วก็คือ2บล็อก ของตัวช่างอะค่ะ ใช่ ขั้นตอนที่ 3 เป็นวิธีดับเครื่องที่ง่ายมากๆ ขั้นตอนนี้เพียงแค่เราเลือกไอคอนของการดับเครื่องมาไว้ที่หน้าจอ เราก็จะดับเครื่องอย่างง่ายๆเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ เราเข้าที่หน้าต่างแอปนะคะ คือตัวนี้ แล้วเราก็สไลด์ไปทางซ้ายค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดูว่าไอคอนด้านล่างตัวไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้ น้ำแนะนำว่าตัวนี้ค่ะเป็นสัญลักษณ์ของการไล่ฝ้ากระจก เราไม่ค่อยได้ใช้เรากดค้างค่ะ แล้วก็กดกากบาทไปซะ แล้วเราก็เลือกตัวนี้ค่ะ ดับเครื่องในคลิกเดียว เราลากมันลงมาใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็กดอีกทีนึง กลับไปที่หน้าต่าง Home เราอยากดับเครื่อง เราคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกอีกครั้งค่ะ แค่นี้เครื่องก็จะ ดับให้แล้วค่ะ น้ำแนะนำไปทั้งหมด 3 วิธีในการดับเครื่อง คุณลูกค้าทุกท่านใช้วิธีไหนบ่อยสุด คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ เทคนิคการใช้รถต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้านล่าง และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ กับน้ำเพจฉางอานอ้นค่ะ สวัสดีค่ะ